ผมเคยเป็นพนักงานประจำครับผม ปัจจุบันอาศัยอยู่จังหวัดสตูลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ คุณน้าที่อยู่จังหวัดนราธิวาสส่งโกโก้มาให้ผมดื่มครับ เพราะผมมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ครับ ผลลัพธ์ที่ผมได้จากผลิตภัณฑ์นะครับ ผมก็จะมีตัวโกโก้ กาแฟแล้วก็ไฟเบอร์ครับ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจก็คือจะเป็นตัวแชมพูครับผม แล้วที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะครับหมายความว่าลูกค้าเนี่ยมีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นครับ ถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายไฟเบอร์ของทางแม่มดออนไลน์สามารถแก้ปัญหาให้ได้ครับ และส่วนมากผู้ชายส่วนใหญ่นะครับ ผมจะมีปัญหาเรื่องของหนังศีรษะบ้าง ผมร่วงครับ แชมพูมนตราก็สามารถช่วยแก้ปัญหาได้เช่นเดียวกันครับ ลูกค้ามาทั้งสองช่องทางเลยครับ ทั้งช่องทางออนไลน์และก็ออฟไลน์ครับผม ลูกค้าที่ได้มาได้มาจากหลายช่องทางมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook TikTok ไอ จี แล้วก็ ไลน์ โอ เอ นะครับส่วนใครอยากขายออนไลน์ ผมยินดีให้คำแนะนำครับ แค่คลิกชีวิตเปลี่ยน ผู้ชายก็ขายออนไลน์ได้ครับ